ข้าแด่ในนาม พระสนมเอกของเมืองทิพย์ เจ้านางอนันทิพย์ณเมืองทิพย์ ขอแต่งตั้ง และอวยยศ ให้เจ้านางเสกคระเทวี หรือพระนางหน่อเจ้าหลวงของเมืองทิพย์ ให้ขึ้นดำรงพระยศเป็นพระมหาเทวีเจ้า ของเมืองทิพย์สืบไป ปังปุริเย
ปังปุริเยปังปุริเย
ปังปุริเย ปังปุริเย
นะคะกราบสวัสดีค่ะกราบสวัสดีทุกกำลังใจกราบสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ <coughs> ในนามของมหาเทวีเจ้า แล้วก็อีทิปนะคะ เราก็ยังกลับมาเหมือนเดิมค่ะ
มันหาใช่เมืองเราไหม
ข้าคิดถึงพวกเจ้ามากเหลือเกิน
โอ๊ยเจ้าพี่อย่าไปตบมัน
เอ้าทำไมอ่ะ
มัน เอ้า เราเป็นถึงเสขราเทวีจะต้องใช้ผัวร่วมกันได้ยังไงเจ้าพี่
แต่แต่ข้าแบ่งได้นะ
โอ๊ยไม่แบ่งค่ะ ขอใช้คนเดียว
ออกแถลงการณ์ในนามของพระมหาเทวีเจ้า แห่งเมืองทิพย์นะคะ ในการนี้กูจะมาอวยยศ
เยี่ยมเหรอ มึงเคยเล่นเหรออีโง่
เร็วๆ อย่าวีน ไปสิ ไปตรงนู้นสิแม่ แม่ต้องไป <laughs> จริงแม่
นะคะ โอเคค่ะ
แม่เจ็บไหมอะ
โอเค
แม่มาเห่าแม่
มาเยี่ยมสิสัตว์
โอเค
วันนี้เรามาเล่นบอลกันนะคะ
เออ
เออ อย่าลืมนะคะเนี่ยชุด
อ่าเป๊ะปังอะไรนี้
ดูซิเออ วันนี้น้องเฟิร์น 28 มาเล่นบอลค่ะเออ
โอเค อ่าไม่เอา
นะคะ เออ
ไปเร็วๆ เออ
เออ
อ่ะ
เออ
ไปปังกำลังนี้กว่า
นะคะ
แม่ยิงเข้าประตูนู้นหน่อยแม่นู้นน่ะ
อ้าว
โอเค มาเห่าแม่
ก็มาของมึงไงอีสัตว์อ้อ
เออลาด ยิงเข้าประตูและหนึ่งความสวย
นะคะ
โอเค
นี่ประตูฟุตบอล เพราะฉะนั้นคนเมืองทิพย์นักกีฬาเมืองทิพย์จะต้องเป๊ะจ้า
โอ โอเค คนเมืองทิพย์นักกีฬาเมืองทิพย์
จะต้องเป๊ะ
ต้องเป๊ะเออ
นะคะ อย่าลืมนะคะ ต้องเป๊ะสืบไป
โอเค แม่เดอกบอลให้ดูหน่อย เออ เออ <laughs> แม่มาเห่าอ่ะ แม่ดูสิ เออ มาเห่า
เอาหน้ามึงไหมอะอีง้อ
เออ โอเค
นะคะ
number one อ่ะ
โอเคนะคะ number one ค่ะ
เออ ความสวยไม่เดาะบอลอีกเร็ว
โอ้ยกูหอบได้มาดอกบ้างอีสัตว์
เร็วๆเดาะเลยแบบเป๊ะๆปังๆ
สายโง่
เออ้
โอ
เลิศความสวย
ใครมาตากข้าวอ่ะ
เออหมาเห่ายิ่งกว่าแม่
แหมพากูมาตรงนี้ มาเห่าเยี่ยมเลยอีทิพย์
เออ
เออ
โอเคแม่
โอเค bye bye ค่ะ
แม่ยิงประตูเลยแม่ไปตรงนู้นน่ะ ไปตรงนู้นน่ะไป
ตรงนี้แหละ กูไม่รอดวิ่งนะทางโน้น
อ่าเร็วๆอ้าวแม่ยิงประตูหนึ่งอ่าโอเคอ้าละโอเค
โอ้ย
number one อ่ะโอเค อย่าลืมชุดกีฬาเนี่ย
อย่าลืมชุดกีฬานะคะ
ชุดบอลเออ
ชุดกีฬาชุดบอลจากนะคะ เพราะฉะนั้น
เออ
ของเขาดีจริงๆเลิศจริง ๆ confirm โดย น้องเฟิร์น 28 ค่ะ
โอเค
โอเค บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
อย่างเงียบเลย
อืม
พี่ว้ายแม่
มานี่
พี่หญิงลีไม่เอาแล้วนะรู้ว่าก็พี่หญิงลีเก่งน้องมาก
กราบสวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นะคะ
แม่หนูไม่หนูไม่เล่นด้วยแล้วนะกระชากหัวแรงมาก
มหาเทวีเจ้านะคะ วันนี้โอ้ยอยู่บ้านเบื่อจะตายอยู่แล้ว เครียดก็เครียดนะคะ
แหมสภาพพี่
แหมอีสัตว์
พี่หญิงลีไม่บิน โอเค
นะคะ
โอเค
เออนะคะ วันนี้น่ะนะคะแนนโนะอยู่บ้านนะคะเอ
เออ เอ อ
อ
แหมแอปมาเครียดแต่ว่าคุยกับเจ้าหลวงพี่หญิงลีไม่เอานะ
นะคะ แหมมาคุยแต่เรื่องเฮียไอสัตว์นะคะ โอ้ยปวดหัว
อ่า
ไม่รู้จะทำอะไรกิน โอ้ยนะคะลดน้ำนงน้ำหนัก ไม่รู้จะทำอะไรกิน อีเทปมึงอยากกินอะไรเหรอ
อ่า แม่ไม่ก็ทำอะไรกินก็ได้แม่แล้วแต่แม่จะทำให้หนูกินเลย
ไว้สาเจ้าค่ะไว้สาทุกคนนะคะ เออ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวกูจะไปดูในตู้เย็นก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูไลฟ์กันสักแป๊บหนึ่งอ่านกันสักแป๊บหนึ่งจะไปดูในตู้เย็นว่าจะทำอะไรให้อีทิปกินดีนะคะช่วงโควิดแบบนี้อยู่บ้านนะคะ
เออ
ไม่มีไม่สามารถที่จะออกไปข้างนอกได้ เพราะว่าเราอะนะต้อง save ตัวเองกันนะคะ เออ
เออ ตำนานน้องเฟิร์นมีอยู่จริงนะแม่นะแปลงเพศแล้ว เออ แล้วแม่ไหวเหรอเนี่ย
ก็ไหวในสิ่งที่พูด แต่ว่าจะให้ยืนนานๆไม่ไหวหรอก
อ๋อเออ ผมสวยมากเห็นไหมล่ะ ออกจากโรงพยาบาลเมื่อวานน้องนะ ก็ไปต่อผมเลยวันนี้โอ้สวยมากแม่ ผมยาวกว่าหนูอีกแม่ เออ โอเค แม่ไปพักผ่อนก่อนไปแม่ไป ใครจะมาต้านล่ะ มีนมค่ะ มีผมค่ะ มีกีค่ะ เออ เอาสิ ใครจะมาต้านล่ะน้อง ไปพักผ่อนไปแม่ไป
โอเค นะขอบคุณมากนะเจ้าทิพย์
โอเค แม่สวยมากนะวันนี้ <laughs> แม่เอาดีๆ ผมอะเป๊ะแม่แต่ผมไม่โป๊ะเลยมา
เออ
ไม่โป๊ะเลยแม่ เลยโอเค ไปไปนอนก่อนไป ไปพักไป
บ๊ายบายนะลูก
จ้า.